อันนี้ผมไม่ใช่สายของเขานะครับ เพราะสายของเขา ท่านผู้ชม สั้นนิดเดียว ดูสายของผมครับ โอ้ ท่านผู้ชมครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะที่ใช้ตัวของ YouTube Music นะครับ ฟังเพลงเป็นประจำนะครับ หรือฟังเพลงทุกวันนะครับ ด้วยตัวของ YouTube Music และปัญหาหนึ่งที่ผมเจอก็คือ ผมจะใช้เจ้าตัว iPad ตัวนี้ของผมนะครับ ต่อกับชุดเครื่องเสียงเก่า อันนี้ตัว soundbar นี้สมมุติเป็นเครื่องชุดเครื่องเสียงเก่านะครับ แล้วปัญหาที่เจอก็คือ เวลาเราฟัง playlist อะไรต่างๆเนี่ย บางทีมันถึงเพลงที่เราไม่ชอบอ่ะ หรือระดับระดับเสียงของตัว YouTube Music มันไม่ได้เท่ากันทุกเพลงนะครับ ก็ไม่ได้เกลี่ยเสียงอะไรมา เพราะฉะนั้นหนึ่งเราอยากเปลี่ยนเพลง เราก็ต้องเดินมาก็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 แล้วก็เปลี่ยนเพลงเคาะตรงนี้นะครับ สมมติเราอยู่ไกลๆนะครับ อ่า แล้วหรือระดับเสียง เอ้า ดังเกินหรือว่าเบาเกินเราก็ต้องก็ก็ก็เดินมาเร่งตัวของ volume ของตัว iPad หรืออุปกรณ์ที่เราต่ออยู่กับชุดเครื่องเสียงของเรานะครับ ผมเลยอยากคิดอยู่เสมอนะคิดมานานเลยนะครับ ตัว iPad เราเนี่ยมันมีรีโมทจริง ๆ เลยนะครับ ที่ทำให้เราเพิ่มลดเสียงได้ หรือเปลี่ยนตัวของ next หรือว่า previous ได้อะไรประมาณนี้มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับแหม Apple หรือจะมีตัวของรีโมทแต่แล้วผมก็มาเจอตัวของทางแก้ท่านผู้ชม ก็คือเจ้าตัวนี้ที่ผมจะเอามารีวิวให้ท่านทราบ นี่คือตัวของ Bluetooth Receiver นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้จะสามารถทำให้ท่านเปลี่ยนตัวของชุดเครื่องเสียงเก่าๆของเราเนี่ยกลายเป็นชุดเครื่องเสียงที่มีบลูทูธได้ แล้วมันดียังไงครับท่านผู้ชม ก็เพราะมันมีบลูทูธเราก็โยนเพลงจากตัวของ iPhone หรือ iPad ที่อยู่ติดกับตัวเรานะครับ ไม่ว่าเราจะนั่งอยู่ตรงไหน ยืนอยู่ตรงไหน แล้วมันจะเปลี่ยนเพลงหรือเราจะเพิ่มลดระดับเสียง เราก็ทำที่มือถือของเรานะครับ ตัวเครื่องเสียงก็เล่นไปนะครับ แล้วทำไมต้องใช้ เพราะชุดเครื่องเสียงของคนเล่นเครื่องเสียงบางที เราชอบน้ำเสียงของเขา เราไม่ได้ชอบตัวของ ลำโพง soundbar ลำโพงบลูทูธรุ่นใหม่ๆทั้งหลายนะครับ เรามีเครื่องเสียงเก่าอยู่แล้ว แล้วเราอยากใช้เขาต่อ เจ้าตัวนี้ช่วยได้ ท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมสนใจสินค้าก็คลิกไปจากรายละเอียด หรือตัวของคอมเมนต์แนะนำได้นะครับ ผมมีร้านแนะนำอยู่นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูตัวของสเปคคร่าวๆของเขาก่อนนะครับเผื่อท่านที่ไม่ได้ดูตัวของคลิป Unboxing นะครับ เจ้าตัวนี้มีชื่อ Music Link Hi-Fi Receiver นะครับ รุ่นของเขาก็คือ br หกร้อย ท่านผู้ชม มีตัวของ Bluetooth เป็นเวอร์ชันห้า นะครับ เล่นไฟล์ Lossless Hi-Fi ได้นะครับ บางบางนามสกุลนะครับ แล้วก็มีไมค์ call นะครับ คือทำให้เราพูดนะครับ รับโทรศัพท์อะไรเนี่ยผ่านเสียงได้นะครับ ใช้ได้นะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่อยู่ได้ สามสิบห้า hour battery life มันจะยาวนานอะไรขนาดนั้นนะครับก็ ประมาณนี้นะครับคือนี่นี่นี่สเปคคร่าวๆของเขารูปร่างหน้าตาเขาก็อย่างนี้นะครับเขา มีนะครับผมอธิบายตัวของพอร์ตของเขาก่อนนะครับตัวเสาที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นเสาสองเสานะครับ ในตัวของรายละเอียดของสินค้านะครับที่ร้านเขาลงไว้เขาบอกว่ามีเสาสัญญาสองเสานะครับแต่ก็มี คนที่มาอ่านเพจของผมนะครับ ที่ติดตามเพจของผมนะครับเขาเข้ามามิ้นว่าไอ้รุ่นนี้มีคนแกะดูข้างในเขาเชื่อมนะแค่เสาเดียวอะไรประมาณนี้นะครับแต่ไม่ใช่ประเด็นครับคือตามสเปคเขาก็บอกว่าเขารับได้ไกลอะไรนะประมาณนี้นะครับสองเสานะครับก็แต่ถ้าเราใช้ในห้องใกล้ๆในระยะ ห้าหก เมตรในธรรมดานะครับก็โยกได้นะครับตัวของเสานะครับ ตัวพอร์ตของเขานะครับจะมีนะครับจะด้านหน้าด้านหลังก็ไม่รู้นะครับด้านนี้นะครับมีสองด้านนะครับตัวนี้จะเป็นไฟแสดงสถานะนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มนะครับปุ่มแล้วก็ปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้ <coughs> ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นตัวของรูไมค์นะครับอ่ามีมีตัวของรูที่เราจะใช้เสียบตัวของสายสัญญาณนะครับที่เป็น สามจุดห้า เข้ามานะครับอันนี้เป็นพอร์ตไมโคร ยู เอส บี นะครับให้เราชาร์จตัวของเขานะครับ อ่าแล้วก็ตัวของมีรูไมค์อยู่ด้านนี้นะครับก็พอร์ตคร่าวๆของเขาเป็นประมาณนี้นะครับงั้นเวลาเราใช้งานก็ง่ายๆท่านผู้ชมก็คือ เขาทำหน้าที่เป็นตัวรับ bluetooth นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะต่อใช้กับตัวของเครื่องเสียงของเราของสิ่งที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็คือเขาแถมมาให้แล้วนะครับแต่อีกอันหนึ่งเขาบอกว่าต้องซื้อใหม่แน่นอนถ้า ตัวของเครื่องเสียงนะครับกับตัวของตัวนี้นะครับ ท่านต้องวางใกล้กันนะครับถึงจะไม่ต้องซื้อสายใหม่นะครับอ่ะสายที่เขาให้มาคือสายตัวนี้เป็นสายชาร์จนะครับตัวของ ยู เอส บี นะครับ ใบ micro ยู เอส บี นะครับก็ไว้ชาร์จเขานะครับท่านก็ใช้ปลั๊กที่เป็นมีพอร์ต ยู เอส บี ให้หรือท่านก็ต้องใช้หัวชาร์จนะครับตัวของหัวชาร์จกับอีกอันนึงครับก็คือตัวของสายสัญญาณนะครับสายสัญญาณนะครับก็อยู่ที่ว่าท่านจะวางเขาใกล้กับเครื่องเสียงแค่ไหนนะครับถ้าวางไกลก็ต้องซื้อสายใหม่นะครับแต่ถ้าวางใกล้มีสายแถมมาให้นะครับอันนี้ผม ใช้สายที่แถมแล้วกันนะครับก็วิธีการต่อท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็นี่นะครับ ต่อเขานะครับกับพอร์ต เอ ยู เอ็กซ์ นะครับที่ผมบอกนะครับพอร์ตนี้นะครับ ตรงรูฟังของเขาและอีกด้านหนึ่งท่านก็ไปต่อเข้า Input Audio ของเครื่องเสียงของท่านนะครับท่านจะเลือก Input ไหนก็แล้วแต่ว่าเครื่องเสียงท่านมี Input เท่าไหร่นะครับผมต่อนะครับอ่าทีนี้ตัวของ ไฟนะครับตัวของไฟอย่างที่ผมบอกเขามีนี้มาให้นะครับ เนี่ยครับมันจะจะใกล้เพราะฉะนั้นปลั๊กของท่านก็ต้องอยู่ใกล้นะแบบนี้ต้องเสียบมาถูกด้านนะครับ Micro ยู เอส บี ไม่ใช่ ยู เอส บี ซี นะครับ ท่านฝืนไม่ได้นะครับถ้ามันผิดด้านท่านก็จะเสียบไม่ลงนะครับเนี่ยครับสายมันสั้นนะครับพอสายสั้นนะซื้อปลั๊กใหม่หรือท่านเนี่ยวิธีที่ผมใช้นะครับผมจะใช้สายยาวแทนไอ้ แล้วก็ผมก็เอาไอ้ตัวนี้ไปวางไว้ใกล้ๆกับตัวของที่มันมีที่ชาร์จนะครับอันนี้ผมไม่ใช่สายของเขานะครับเพราะสายของเขา ท่านผู้ชม สั้นนิดเดียว ดูได้ของผมครับโอ้สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับนี่นะครับคนละเรื่องครับ อ่ะผมก็ต่อเข้าใหม่นะครับ นี่เลยยาวไปยาวไปนะครับ นะผมก็เอาตัวเขา ไปวาง ใกล้กับปลั๊กนะครับได้เราไม่ได้ไม่ต้องซื้อปลั๊กใหม่นะครับ ให้เห็นหน่อย ครับตอนนี้ผมก็ต่อเขาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา ววิธีการใช้งานก็ง่ายๆครับสมมุติว่า <coughs> ท่านจะเชื่อมต่อเขากับตัวของ อุปกรณ์อย่างผมตอนนี้ผมจะเชื่อมต่อเขากับตัวของ iPad นะครับตัวของ iPad ก็เข้าบลูทูธเราปกตินะครับตัวของอุปกรณ์ของท่านนะครับแล้วก็ไปเปิดเขาเนี่ยครับท่านผู้ชมพอเปิดเขามันจะเป็นไฟแวบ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 นะครับเนี่ยเป็นสี นั่นนะครับสีฟ้านะครับก็คือ bluetooth พร้อมจับสัญญาณนะครับเราก็มาจับสัญญาณของเราปกตินะครับเชื่อมต่ออยู่นะครับตอนนี้ก็เชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับพอเชื่อมต่อสำเร็จถ้าผมสังเกตนะครับไฟเขาหยุดกระพริบนะครับอ้าวนะครับทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาลอง เปิดเพลงฟังนะครับเปิดเพลงฟัง ครับก็ YouTube Music ของผมนะครับ เอ่อ ผมให้ฟังแว็บเดียวนะครับหรือ เดี๋ยวผมตัดต่อนะครับผมเอาเพลงที่เป็นเพลงของ YouTube อ่าลองเปิดแล้วกันนะครับประมาณนั้นนะครับถ้า เดี๋ยวผมลอง ดูเพลงนี้แล้วกันนะครับก็เพลงที่ฟังบ่อยๆนะครับก็อย่างเช่นลมแบบนี้นะครับตัวของ It Must to Be Love อะไรเนี่ยผมก็ฟังบ่อยๆนะครับ ลองดู intro ของ ลมหน่อยนะครับลมอ๋อ เนี่ยครับใช่ไหมอ่ะเห็นไหมครับเราก็ พกไปเลยครับอุปกรณ์ของเรานะครับเอาเพลงฝรั่งบ้างอ่ะสมมติไปปล่อยมือบ้างปล่อยมือ อ่า ฟังปล่อยมือแล้ว ขอเพลงฝรั่งหน่อยขอเพลงฝรั่งหน่อยนะครับ นี่เป็น you say nothing at all จะเพิ่มลดเสียงก็สบายครับทำที่อุปกรณ์ของเรา อ่าท่านผู้ชมเนี่ยครับก็ใช้ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับง่ายดายมากนะครับก็เป็นการที่ทำให้เราสามารถใช้ชุดเครื่องเสียงเก่าของเราเนี่ยครับที่เราชื่นชอบน้ำเสียงของเขาหรือเราอยากประหยัดเราไม่อยากซื้อใหม่ไม่อยากซื้อเอ่อเราเออลำโพงหรือชุดเครื่องเสียงที่มีบลูทูธไม่อยากซื้อ soundbar ไม่อยากซื้อตัวลำโพงบลูทูธมาเพิ่มนะครับเราต้องการใช้เครื่องเสียงเก่าของเรานั่นแหละครับฟังเพลงก็เอาอุปกรณ์ตัวนี้ไปต่อใช้ได้นะครับก็คิดว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับรักชอบที่ติดตามกันอย่าลืมกด subscribe กันไว้ช่องนี้ pek นคร พี เค นอนหนูควายรอเรือนะครับรวมถึงฝากเพจด้วยเพจ pek นครคนรักหนังที่ชอบเล่นเครื่องเสียงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ เอ๊ะ เมื่อกี้ผมหวัดดีหรือยัง ไม่เป็นไรข้ามบ้างฮะนะ